สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 485 นะวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับตลาดคริปโตและ Luna Sea เนี่ยอยู่ประมาณ 6 ข่าวด้วยกันนะข่าวแรกนะฮะก็คงหนีไม่พ้นนะฮะวันนี้เป็น deadline นะฮะของรัฐบาลอเมริกานะจะถูก shutdown หรือไม่นะเพราะว่าเขามีเวลา 24 ชั่วโมงในการบรรลุข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับงบการเงินนะแต่ก่อนที่จะไปถึงนะข่าวนั้นนี่ต้องขออนุโมทนาให้กับชุมชนสำนักอาจารย์ต้นนะฮะวันนี้เองเนี่ยผมก็พร้อมกับคณะบุญนะ ของสำนักชุมชนสำนักอาจารย์ต้นคริปโตสายมูนะเดินทางนำเงินนะของ บรรดานะผู้มีจิตใจดีนะฮะที่ได้ฝากเงินไปทำบุญนะจำนวนเงินเนี่ยที่รวบรวมได้เนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้น 87,500 บาทนะผมก็ได้มอบให้คุณป้าเจ้าของบ้านไฟไหม้แล้วนะถึงมือโดยตรงเลยฮะนี่อันนี้ท่านนี้เป็นป้าเจ้าของบ้านนะเราก็ดูภาพชัดๆนะนี่เป็นป้าเจ้าของบ้าน นี่เป็นท่านผู้ใหญ่บ้านนะนี่เป็นท่านนายกนะฮะองค์การบริหารส่วนตำบลไกลในนะฮะก็มาร่วมเป็นสักขีพยานมอบเงินให้ กับป้านะ 87,500 นะก็มาต้อนรับก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวแทนท่านไหนนะที่ประสงค์นะจะส่งมอบเสื้อผ้านะเพราะว่าป้าเองเนี่ยบอกว่าไม่เหลืออะไรเลยนะหรือสิ่งของอาหารแห้งเนี่ยก็ส่งไปที่ตามที่อยู่นี้ได้เลยนะอันนี้ก็เป็น ช่องทางอีกทางหนึ่งถ้าเกิดใครอยากจะส่งพวกสิ่งของนะก็อนุโมทนากับบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะขอให้ทุกท่านเนี่ยร่ำรวยร่ำรวยนะฮะนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะ มาอนุโมทนากันก่อน สำหรับข่าวแรกนะฮะ วันนี้เนี่ยมีทั้งหมด5ข่าวด้วยกันข่าวแรกเลยคงหนีไม่พ้นเรื่องการเปิดให้ซื้อขายกองทุน Ethereum นะฮะของ ETF ก็จะมีการซื้อขายในวันที่2ตุลานี้นะตัว SEC เองไม่อนุมัติ Bitcoin นะฮะแต่อนุมัติ Ethereum บางคนก็สงสัยทำไมไม่อนุมัติ Bitcoin คืออย่างนี้ฮะคือเขาเนี่ยไปให้ถ้อยคำกับสภาเนี่ยว่า Bitcoin ไม่ใช่หลักทรัพย์ แต่เขาบอกว่า Ethereum เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ ฉะนั้นเนี่ยพอเขาบอกว่า Ethereum เป็นหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็มีอำนาจที่จะอนุมัตินะคุณยื่นมาผมอนุมัติทันทีเลยนะแต่ Bitcoin มันมีปัญหาเชิงกฎหมายเรื่องการวิเคราะห์นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อนุมัตินะฮะ Bitcoin เขาก็ยื้อไปเรื่อยๆ บางคนก็บอกว่าเก็บของไม่ทันเหรอนะจริงๆก็เหมือนเป็นการแกล้งนะฮะแกล้งสสอยู่พอสมควรเพราะว่าสสส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยซื้อ Ethereum นะ ซื้อ Bitcoin ซะเยอะ DCA Bitcoin ซะเยอะนะฮะก็กลายเป็นว่าไปอนุมัติ Ethereum แทน พอคนเฮลโลมา Ethereum นะค่าก็บิตอนุมัตินะฮะตัว BTC แทนบางคนก็บอกว่า ไอ้ deadline วันที่17ตุลา66เนี่ยบอกเลื่อนนะมันยังไม่ถึงเวลาเลยนะตอนนั้นอาจจะกลับลำอนุมัติก็ได้เรียกว่า เหมือน อนุมัตินะ Ethereum นะให้สปอตไลท์มันส่องไปที่ Ethereum ก่อน หลังจากนั้นมาเนี่ยทุกคนก็เฮลาโลมานี่นะข้าก็ไปอนุมัติบิตคอยทีหลัง <laughs> อันนี้ก็ดูกันไปนะ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องดวง Baby Doge ด้วย จริงๆ Baby Doge นะฮะ กับดวงของ Bitcoin Cash เนี่ยก็มีความสำคัญอย่างหนึ่ง จริงๆ Bitcoin Cash เนี่ยจะสัมพันธ์กับตัว XEC เพราะจะเป็นดวงเดียวกันนะฮะ ส่วน Luna นะ วันนี้ตัวเล็ก YZ เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงตัว Luna C ว่ามีโอกาสที่จะถึง 1 ดอลลาร์นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอจะถึง 1 ดอลลาร์ได้ไหมเนี่ยมันอยู่ที่การเผานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกาวอยู่พอสมควร อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวที่ ศาลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ยกฟ้องคดีของ Terraform Lab ที่มีการฟ้องในเรื่องค่าเสียหายปีที่แล้วนะ อีกข่าวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นข่าวสำคัญเลยสรุปข่าวแรกเลยนะฮะ Google นะตอนนี้มาเป็น node ให้กับ Matic แล้ว บางคนอาจจะสงสัยว่า Matic นี่เกี่ยวข้องกับชุมชนยังไง ผมเนี่ยนะฮะสร้างเหรียญนะของอาจารย์ต้นเนี่ยนะฮะใน chain ของ Matic นะถ้าใครจำได้ Matic เนี่ยมันเป็นเหรียญแรก ๆ ที่ผมมองว่ามันพลตะดีนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย Matic นี่มาก่อนเขาเลยนะ ก็ตัว Google เองนะก็มาเป็น node ให้กับ Matic เรามาดูข่าวแรกนะฮะ ข่าวแรกเนี่ย The Crypto Basic นะได้ลงว่าถ้าเกิด DCA นะฮะชิบะเนี่ยด้วยเงิน 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนเนี่ยนะฮะเงินตรงนั้นจะกลายเป็น 38 ล้านดอลลาร์ได้อย่างไรนะแต่มีลูกศิษย์หลายคนนะฮะใช้วิธีการลงทุนแบบ DCA รายเดือนแบบนี้เนี่ยถ้ามีวินัยนะ ถ้าคุณมีวินัยอ่ะคุณจะมีโชคใหญ่ตามนี้แหละ เรามาดูนะฮะ จริงๆเนี่ยการลงทุนแบบคริปโต DCA เนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนแบบอย่างมีวินัยการเงินอยู่พอสมควรนะแต่บางคนคืออย่างนี้มันอยู่ที่มุมมองด้วย ถ้าเกิดคุณปลูกจิตสำนึกนะมีชุดความคิดว่านะฮะคริปโตเนี่ยมันเป็นแค่การพนันเนี่ยคุณก็จะมองว่า มันเป็นการเสี่ยงโชคนะ ซึ่งคนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้นนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยเขารู้ระบบรู้เทคนิคเนี่ยเขาก็มองเหมือนหุ้นอ่ะเหมือนหลักทรัพย์มองเหมือนทรัพย์สินนะเขาไม่สนใจเรื่องราคาคุณไปดูบริษัทบริษัทหนึ่ง DCA Bitcoin แบบอย่างบ้าระห่ำเลยนะเขาเชื่อมั่นมากว่าอนาคตมาแน่นะบางคนเนี่ยเขาเชื่อมั่นในชิบะนะฮะแล้วก็ชิบะเองเนี่ยก็ทำให้คนเป็นเศรษฐีเยอะ ก็มีข้อมูลนะฮะว่าถ้าเกิด DCA นะฮะชิบะนะทุกๆเดือนเดือนละ100 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนนะฮะปี 2020 ถึง 28 กันยายนปี 2023 เนี่ยนะฮะมูลค่าของคุณเนี่ยจะเป็นเงินทั้งสิ้นนะนี่เท่านี้เลยโตขนาดนี้เลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณ DCA ไม่ว่าจะเป็นลูน่าชิบะเนี่ยอย่าไปมองว่าเฮ้ยมันเป็นเหรียญกระจอกนะเนี่ยไอ้ที่กระจอกเนี่ยคุณเห็นนะนี่คือความกระจอกของมันนะเนี่ยเงิน 3,600 ดอลลาร์นะกลายเป็น 38 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โตขึ้น 1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะนี่เป็นการ DCA แบบรายเดือนไล่ตามนี้เลย นี่ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการลงทุนอย่างมีวินัยนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีวินัย ไอ้ที่ไม่มีวินัยก็คือเสียวนะพอเสียวปั๊บขายปุ๊บเลยเนี่ยกลายเป็น คือซื้อแพงขายถูกนะไอ้ซื้อแพงขายถูกนี่ไม่ควรทำนะเหมือนแค่กระโดดขึ้นรถนะพอมันลงมาค่าก็ขายนะแต่บางคนก็ เขาเรียกว่าเป็น VI แบบถูกบังคับก็คือไปติดดอยก็เลยต้องเป็น VI โดยบังคับพอมันขึ้นไปถึงจุดที่ตัวเองเท่าทุนปั๊บกระโดดออกเลยแล้วมันไปต่อพอไปต่อปั๊บกระโดดเข้าอีกรอบหนึ่งติดดอยอีกรอบหนึ่งนี่คือวังวนแห่งการลงทุนที่ไม่มีวินัยนะฉะนั้นก็ต้องอยากเป็นอย่างเขาอยากรวยอย่างเขาต้องทำอย่างเขาให้ได้นะอันนี้สำคัญมากเลยนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกอันนึงตัว eCash เองเนี่ย วันนี้นะก็ได้ list เข้ากระดานหนึ่งนะซึ่ง Rabbit Coin หรือ Coin Rabbit นี่แหละเดี๋ยวเราไปดูข่าว อันนี้เป็นภาพที่เขาแจ้งให้เรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในโซนไหน ตอนนี้เราเป็นอยู่ในโซนที่มันกำลังจะขึ้นนะ ถ้าเราเปรียบเทียบ3 pattern ที่ผ่านมานี่ pattern ที่1 pattern ที่2 pattern ที่3นะตอนนี้ยังอยู่ในโซนที่เราจะขึ้น ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์เนี่ยแปลว่าไอ้จุดต่ำสุดในช่วงครั้งที่แล้วที่เป็น pattern ที่แล้วเนี่ยมันจบลงไปแล้วในช่วงที่FTX ล่ม นะฮะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นโซนที่จะเป็นตลาดเข้า bull market ถ้าเกิดเนี่ยนะ spot Bitcoin นะ SEC อนุมัตินี่ก็อาจจะเป็น bull market หลังจากนี้ ตอนนี้ผู้ใช้รายเดือนของตัว Twitter หรือนะแอปพลิเคชัน X นะอยู่ในระดับสูงสุดนะเป็นประวัติการณ์นะ550 ล้านคน อันนี้ก็เป็นกองทุนหนึ่งนะที่เตรียมซื้อขาย Ethereum Future ETF นะในวันจันทร์หน้าที่จะถึงรู้สึกว่าจะมีอยู่ 9 เจ้าหรือไงเนี่ยที่จะซื้อขายในวันจันทร์นี้นะก็ต้องมาดูตลาดจะเป็นกระทิงไหมก็ต้องดูกันหลังจากนี้ อีกข่าวหนึ่งก็ Polygon แจ้งว่าตัว Google Cloud เนี่ยนะฮะก็เข้าร่วมเป็น node ให้กับตัว Matic นะฉะนั้น Matic นี้ก็ถือว่าเป็น chain อีกอันหนึ่งที่ราคาถูก อนาคตอาจจะไม่ใช่ราคาถูกนะ อันนี้ก็เป็นการแจ้งยอดนะ ก็มีการแจ้งว่าจริงๆเนี่ยไอตัวบัญชีกองบุญตรงนี้เนี่ยนะฮะผมก็เปิดเพื่อให้เป็นบัญชีเดียวไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเงินผมนะ เป็นบัญชีที่เอาไว้รับนะเอาไว้รับบางคนเนี่ยโอนมาช้าเนี่ยผมก็จะโอนเข้าวัดพุทธบาทน้ำพุบ้างโรงพยาบาลสงฆ์บ้าง ซึ่งจะทำแบบนี้ตลอดจะไม่ให้มีเงินค้างบัญชีนะแม้จะมีดอกเบี้ยขึ้นมาดอกเบี้ยตรงนี้ก็จะถูกโอนไปหาโรงพยาบาลสงฆ์นะเพื่อนะฮะ ความโปร่งใสนะจะไม่มีเงินค้างบัญชีนี้เด็ดขาดบัญชีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเงินส่วนตัวผมเลยนะฮะเป็นเงินที่ ใช้เพื่อสาธารณกุศลนะก็ว่ากันไปอันนี้ถือว่าผมเป็นสะพานบุญให้ทุกคนข้ามไปนะข้ามไปให้ถึงฝั่งฝันนะฮะอันนี้ก็ถือว่า เป็นบุญใหญ่อีกอันนึงจริงๆเราทำกันมา7ปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งจะทำนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ย ได้ช่วยบ้านไฟไหม้ที่ พรหมพิรามนะได้เงินอยู่ประมาณ 73,000นะครั้งนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะอีกข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญมากนะก็เป็นข่าวของเหรียญแบดนะทรงอย่างแบดนะตอนนี้ CertiK ก็ได้ตรวจสอบความปลอดภัยนะอันนี้ก็ผมก็อัปเดตให้สำหรับชุมชนชาว ทรงอย่างแบดนะ <laughs> อีกอันหนึ่งก็อย่างที่เราบอกนะฮะว่าบริษัทนะ ไมโครเนี่ยเขาก็ DCA Bitcoin มาปัจจุบันนี้เขาขาดทุนนะ เขาขาดทุนแต่เขาไม่สนใจมันก็เหมือนคนที่ DCA ชิบะ DCA Luna คือเขาเชื่อมั่นไงเขาเชื่อมั่นว่าถ้ามันมานะมันจะทำให้เขาเป็นเศรษฐีได้มันก็เหมือนบริษัทเนี้ยเขายอมเอาเงินตัวเองเนี่ยนะฮะเอาลงมาทุ่มในสิ่งที่บางคนมองว่ามันไร้ค่าทำไม BlackRock ซึ่งเป็นผู้บริหารสินทรัพย์นะระดับ9 trillion 10 trillion เนี่ยรวมกัน15 trillion เนี่ยสนใจอะไรกันใน Bitcoin นะบริษัทนี้เขาบ้ายังไงเขาถึงได้ DCA อย่าง Bitcoin อย่างบ้าคลั่งโดยตลอดนะฉะนั้นเราต้องถามใจเราดูว่าเอ๊ะ สรุปเราเข้าใจอะไรผิดไหมนะก็ต้องว่ากันไปอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเรื่อง Bitcoin กับทองคำนะฮะซึ่ง Bitcoin เนี่ยจะเอาชนะทองคำได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีราคาอยู่ 700,000 ดอลลาร์สหรัฐนะ นี่ก็เป็นตารางนะการอนุมัติจริงๆการอนุมัตินะฮะไอตัว Ethereum เนี่ยที่จะมีการซื้อขายกันในวันจันทร์นี้เนี่ย มีอยู่9กองทุนมั้งนับที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เจ้าจริงๆนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้9เจ้าเนี่ยจะขายกันในวันจันทร์เนี่ยนะฮะคุณก็ต้องดูนะมันก็แปลกนะฮะเขายื่นนะฮะตัว Ethereum เนี่ยอนุมัติทันทีนะ ฉะนั้นเดี๋ยว BlackRock เขาก็ยื่นเหมือนกันนะเขาก็ยื่นเหมือนกันผมเห็นข่าวว่าเขาก็ยื่นฉะนั้นพอเขายื่นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีการ เทรดเหมือนกันอย่างบ้าคลั่งหลังจากนี้นะอันนี้ตัว Coinbase เองก็ได้รับการอนุมัติด้านกฎหมายนะเพื่อเสนอนะการซื้อนะ future ของ Bitcoin ให้กับลูกค้ารายย่อยทั่วโลกนะ วันนี้เองเนี่ยผมก็นำเรื่องของพระราหูนะคำพยากรณ์นะแล้วก็ทางแก้ไขแบบง่ายๆนะโดยไม่ต้องไปรอหมอดูที่ไหนอ่ะ ราหูเนี่ยจะย้ายวันที่17ตุลา66นี้ซึ่งจะเป็นผลดีกับลูน่าผลดีกับ ชิบะผลดีกับตัว Bitcoin เนี่ยนะฮะหลังจากนี้มาจะมีดวงราศีไหนรุ่งราศีไหนร่วงนะวิธีแก้ไขอย่างไรก็ไปฟังคลิปนี้แล้วกันส่วนคำพยากรณ์เนี่ยเป็นเรื่องคำพยากรณ์ทั่วๆไปนะความแม่นยำเนี่ยขึ้นอยู่กับ ว่าลัคนาหรืออะไรด้วยนะฉะนั้นราหูใครราหูมันอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันมากนะมันต้องดูที่เฉพาะดวงด้วยนะแต่นี่ก็เป็นการบอกวิธีแก้และสิ่งที่จะต้องระวังแต่ละราศีอย่างน้อยนะคุณก็รู้ล่วงหน้าจะได้ระวังนะผมไม่ได้ให้คุณงมงายไปเที่ยวไหว้อะไรนะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางแก้เนี่ยนะเป็นทางแก้แบบเรียบง่ายมากนะแล้วก็ให้ระวังในสิ่งที่มันจะเกิดถ้าระวังเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งแก้ถูกไหมเช่นระวังการคนจะมายืมเงินเราไม่ให้ยืมเสียมันก็ไม่ต้องมานั่งทวงใช่ไหมฮะฉะนั้นหรือเรามีดวงเอ้ยราหูลวงทรัพย์นี่ไปลงทุนไม่ได้นั้นเราไม่ไปลงทุนมันก็ไม่เจ๊งมันเคยมีคนฝืนแบบนี้แหละฮะไม่เชื่อพระเสาร์เบียดเรือนการเงินนะไปซื้อคอนโดจะให้คนเช่าปรากฏว่าโควิดเข้าไม่มีนักศึกษาเช่าเจ๊งเลยอย่างเงี้ยนะฮะหรือไปซื้อแฟรนไชส์หมูกระทะมาไม่ทันจะวางกระทะเลยนะฮะโควิดเข้าอย่างเงี้ยคือไอ้เรื่องพวกนี้บางทีเราก็ต้องตระหนักให้ดีๆคิดให้ดีๆนะอันนี้ผมก็ทำคลิปไว้ให้ อีกข่าวหนึ่งส่วนโดเองเนี่ยตอนนี้ก็ปฏิเสธเรื่องแชทหลุดที่ว่าเขาสร้างธุรกรรมปลอมขึ้นมา ไอ้ตอนนี้เนี่ยนะฮะโดเองก็รอปล่อยนะฮะจากมอนเตเนโกรนะศาลที่คดีที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเดินทาง ฉะนั้นก็ต้องรอหลังจากนี้นะฮะว่าจะถูกส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือไม่เราก็ต้องรอดูนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยTerraform Lab เนี่ยได้ขอนะเอกสารมาจากตัว FTX ได้หรือยังนะผมก็อยากเห็นมากเลยนะฮะ อ่ะ Coin Rabbit ได้ list นะฮะ eCash นะเข้ากระดานเทรดนะก็ถือว่าเป็นข่าวสำคัญสำหรับ eCash 1 ใน 3 เหรียญนะ ข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งก็เป็นคดีนะที่มีการฟ้อง Terraform Lab แบบกลุ่มนะในศาลนะฮะแขวงของอเมริกานะฮะตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียนะแบบกลุ่มศาลก็ยกฟ้องนะจริงๆการลงทุนเนี่ย มันอยู่ที่วิจารณญาณมันไม่มีใครไปจับมือคุณมาลงทุน ฉะนั้นเนี่ยหลักคิดง่ายๆเลยคือถ้าจะเป็นคดีฉ้อโกงเนี่ยเขาต้องหลอกคุณ เขาหลอกให้คุณมาลงทุนแต่ถ้าเขาไม่ได้จับมือคุณลงทุนคือไม่ได้จับมือกดไม่ได้ไปอะไรเนี่ยคุณมาฟังแล้วคุณก็กดด้วยมือของคุณเองเนี่ยอันนี้มันคือคุณต้องยอมรับความเสี่ยงของการลงทุนนะตอนเวลาคุณลงทุนเขาจะถามคุณว่าคุณยอมรับไหมแล้วคุณก็ต้องประเมินตัวเองนั่นแหละคือข้อผูกพันใน Exchange ที่เขาจะเขียนเอาไว้นะฉะนั้นคุณก็พึง รู้ด้วยนะใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ก็ยกฟ้องกันแบบนี้แหละนะ อีกอันนึงก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าอเมริกาเนี่ยตอนนี้มี deadline 24 ชั่วโมงนับถอยหลังจะ shutdown นะฮะแต่ผมก็เชื่อว่าเขาตกลงกันได้ครั้งที่แล้วเขาก็ตกลงกันได้นะมันอย่างนี้คือตอนนี้เนี่ยสภาล่างเนี่ยรีพับลิกันเนี่ยถือเสียงข้างมาก เขาได้เปรียบไง ในการผ่านงบการเงินฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเขาผ่าได้เปรียบเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหารัฐบาลในเวลา จะใช้จ่ายเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายให้จ่ายเงินเขาเรียกว่าพระราชบัญญัตินะรายจ่ายประจำปีซึ่งประเทศไทยเราก็มีนะฮะ ประเทศเขาเนี่ยถ้าเกิดไม่ผ่านกฎหมายเนี่ยจ่ายเงินไม่ได้แล้วการก็จะไม่ได้รับเงินเดือน มันก็เหมือนถูกเลิกจ้างใน นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะถูก shutdown หรือไม่ก็หลังอย่างนี้ แต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็ต่อรองกันได้นะเดี๋ยว 17 ตุลา66 ไปเขาก็แก้ปัญหานี้ได้นะเพราะราหูจะย้ายออกแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวเรื่องCoin Rabbit Lab นะได้มีการ list นะฮะ eCash เดี๋ยวเราไปดูที่ดวง eCash นะฮะซึ่งจะไปสัมพันธ์กับดวง Bitcoin Cash คือวันเกิดเดียวกันนะ อันนี้ก็เขาบอกว่าเต็มสูบนะ Google Cloud ลุกหน้าบุกเบิกตลาดคริปโตเข้ารับหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบให้หนึ่งกับบล็อกเชน นะก็คือ Matic นะที่มีศักยภาพนะแล้วก็พร้อมนำศักยภาพไปใช้กับ YouTube นะฮะGmail และยกระดับความปลอดภัยสูงขึ้นอีกนะนี่ถือว่าเป็นข่าวดี อันนี้ก็เป็นเรื่อง 9 กองทุนนะที่จะเข้าเทรดนะฮะEthereum Future ETF นะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ 9:30 นะอันนี้ก็ เป็นการยื่น ETF Ethereum อีกนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพนะการมอบเงินนะส่วนตัว Luna เรามาดูกันนิดหนึ่งนะฮะจริงๆตัวRexyz นะก็ได้มีการอธิบายว่าทำไมเนี่ย Luna จะกลับไป ที่1ดอลนะฮะที่1ดอลลาร์เขาก็มองถึงเรื่องการเผาจริงๆผมว่ามันก็ยากนะที่จะไปเอา Luna C ที่อยู่ในมือของผู้ใช้เนี่ยเอามาเผาได้มหาศาลขนาดนั้น มันต้องมีวิธีการฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเขาก็ต้องคิดหนักอยู่พอสมควร แต่เขาอาจจะมองเรื่องการ stake นะฮะคือจริงๆเนี่ยเรื่องการ stake คือเอา Luna มา stake เนี่ย มันเป็นแนวคิดที่มันก็ได้นะแต่ว่าคุณจะให้คนที่เขามี Luna อยู่เอามา stake ได้ยังไง คือยอมปล่อย Luna จากมือเขาเนี่ยนะฮะเอามาเผาหรือเอามา stake หรือเอามาแลกเปลี่ยนหรือมา swap ได้ยังไง แนวคิดตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเกิด Terraport DeFi แล้ว Terraport DeFi เนี่ยมันมาแบบดีนะ มันดีช่วงแรกแล้วมันมาเจ๊ง เพราะว่าไอ้ทีม มันคอร์รัปชันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งในทีมนะหนึ่งในทีม มันยักยอกทรัพย์สินในส่วนหนึ่งไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า Terraport DeFi อยู่ในขั้นการตรวจสอบของ CertiK อยู่นะ ผ่านอยู่ประมาณ 90% มั้ง ก็ต้องรอดูหลังจากนี้นะ ซึ่งตัว Rexyz เองเนี่ยเขามองถึงเรื่องการเผานะ USTC Luna C ผมว่า คือไอ้ถึงนะมันถึงแน่แต่มันถึงเมื่อไหร่เท่านั้นแหละนะ1 บาทมันถึงแน่นอนนะฮะ มันต้องก่อน เพราะว่าถ้าเขา จะผลักให้ Luna C ถึง1ดอลเนี่ยมันต้องผ่าน1บาทถูกไหม3 เซนเนี่ยไม่ถึง3เซนด้วย 2.9 เซนนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องว่ากันไปสำหรับไอ้ตัวการเผา ผมมองว่า Terraport DeFi ยังจะต้องสร้าง เขาเรียกว่าไงอ่ะสร้างความน่าเชื่อถือนะสร้างความไว้วางใจอีกเยอะนะเพราะว่าโปรเจกต์เรื่อง DeFi เนี่ยโอเคในอนาคตมีมาแน่นะแล้วมาแข่งกับธนาคารด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดกฎระเบียบทางกฎหมายมันออกมาแล้วมันคุ้มครองผู้ใช้อ่ะอย่างดีโดยเฉพาะพวกไมก้าก็ดีอเมริกาก็ดีนะ ที่เป็นGDP ใหญ่ๆเนี่ยที่ออกกฎหมายมาแล้วคุ้มครองพวก DeFi อะไรพวกนี้ มันก็จะเป็นผลดีไงพอเป็นผลดีเนี่ยไอ้ตรงนี้มันถึงจะกระเตื้องขึ้นมันก็ต้องหลังจาก bull market รอบหน้าไปแล้วเนาะอันนี้ส่วนตัว Rexyz เองก็ได้แสดงความเห็นนะผมก็มองว่า เขาก็มองถึงเรื่องการเผาอุปทานหมุนเวียนนะซึ่งจะผลักดันราคาไปที่1เซนนะซึ่งสามารถทำได้นะ มันก็ทำได้ฮะ การปักหลักและการเผานะก็คือการ stake ฉะนั้นเพื่อ จุดตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีการนะ ก็ยกให้เป็นหน้าที่เขาเราเป็นผู้ถือเราก็นั่งมองตาปิบๆอย่างเดียววันนี้เองนี่ตัว Binance เองยังไม่ได้เผานะก็น่าจะพรุ่งนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยปริมาณการเผาเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากไอ้สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันคือการเผาแบบพลาดนะอันนี้เกิดการเผาแบบพลาดอันนี้ก็ไม่รู้เกิดการเผาแบบพลาดหรือเปล่าเนี่ยนะเผาไป200ล้านอันนี้เผาไป500 500แล้วนี่200นะถ้าเผาแบบพลาดอย่างนี้บ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะอยากให้พลาดสักเป็น10สัก 2-3 trillion นะถ้าเผาพลาดสัก 2-3 trillion เนี่ยบันเทิงเลยนะสำหรับตัว ลูน่านะ อันนี้ก็เป็นกราฟนะที่มีการแสดงให้เห็นว่า3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะพอมันเป็นทรงแบบนี้หลังจากนี้มันก็ขึ้นแบบที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือ bull market นะ อันนี้ก็เขาก็มองว่าไอ้จุดที่มันต่ำสุดที่มีการพูดว่าต่ำสุดต่ำสุดเนี่ยมันจบไปแล้วนะ อันนี้มันเป็นวิกฤตโควิดนะเนี่ยถ้าเกิดเราดูแบบภาพใหญ่นะอันนี้คือวิกฤตโควิดนะมันลงสุดไปแล้วแล้วมันก็ขึ้นเลยนะอันนี้เป็นวิกฤตจริงๆมันเริ่มต้นจากวิกฤตลูน่าก่อนนะแล้วก็วิกฤต T-Arrow นะแล้วก็วิกฤตถัดมาก็จะเป็นวิกฤตFTX นะฮะนี่เขาก็มองว่าเทียบเคียงเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตเดียวกันหลังจากนั้นมาราคามันก็ขึ้น เขาก็มองทรงว่าเนี่ยทรงมันคล้ายกันกับช่วงเนี้ยมันก็เหมือนกันจริงๆนะเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่าหลังจากนี้มาเนี่ยมันจะเป็น pattern 5ไหมอันนี้เขามองว่า1 2 3 4 5อันนี้ก็เป็นการนับ wave นะฮะว่ากันไปนะอีกอันหนึ่งก็ตัว Baby Doge ตอนนี้ก็ติด top 10 นะไฮไลท์เหรียญมีมจริงๆ Baby Doge เองเนี่ยนะฮะดวงเขาเกิดราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยนะฮะจะมาก็คือหลัง 30 เมษายน 67 คนเกิดพฤษภพิจิกเนี่ยจะมีดวงโชคนะตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 67 ถึง 13 พฤษภาคม 68 แล้วคนที่เกิดพฤษภเนี่ยเหรียญพฤษภเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมี Baby Doge กับ Luna 2 Luna 2 กับพฤษภนะ พฤษภนะไม่แน่นะหลัง 30 เมษายน 67 เขาจะกลับมา ฉะนั้นเนี่ย Baby Doge เนี่ยยังติดเทรน เหรียญมีมที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งอยู่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูหลัง 30 เมษายน 67 นะส่วนตัวแบทเองก็รู้สึกว่าจะเกิดราศีเมษไหมนะผมจำไม่ได้แล้วนะฮะดูมากๆก็เริ่มเบลอนะอันนี้ก็เป็นตัว Baby Dog นะอันนี้ก็เป็นการตรวจสอบตอนนี้ 90% แล้วนะ นี่เป็นครับนะฮะก็ตอนนี้ผู้จัดการสินทรัพย์นะเปิดตัวกองทุนซื้อขาย Ethereum เนี่ยนะฮะวันที่ 2 ตุลาเรามาดู Bitcoin Cash จริงๆ Bitcoin Cash กับ XEC เนี่ยเป็นดวง เหมือนกันนะ ราคาเนี่ยตัว Bitcoin Cash นะ BCH นะฮะเสียงหายไปนิดนึงนะก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่เหรียญละ 8,000 นะ 8,000 บาทนะ อุปทานเนี่ยเท่ากับ Bitcoin เลยนะฮะ21 ล้านเหรียญนะซึ่งดวงเขาเนี่ยนะฮะเกิดตอนนี้เนี่ย เขามีเสาเนี่ยเล็งราหูอยู่นะเสาเล็งราหูตรงนี้เนี่ยเป็นผลดีไหมเป็นผลดีนะฮะแต่จะให้ผลดีจริงๆเนี่ยนะฮะตัวราหูเองจะต้องมาอยู่ในราศีมีน แล้วตีโกนกับ นี่ดาวเสาร์แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้ตัวราหูเองมันเล็งดาวพฤหัสซึ่งเป็นปัญหาทางกฎหมายด้วย ฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีการกล่าวหาถูกโจมตีในเรื่องข้อกฎหมายด้วยก็ได้นะแต่ก็จะได้ผลดีก็คือเสาเนี่ยมาเล็งราหูและเล็งพุธนะราหูมาตีโกนกับเสา จะให้เกณฑ์ดีมากนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเองเนี่ยโคจรมาอยู่ราศีพฤษภ หลัง 30 เมษายน 67 แปลว่าหลัง 30 เมษายน 67 เนี่ยนะฮะ Bitcoin Cash หรือ XEC เนี่ยดวงจะดี มันวันเกิดเดียวกันนะฮะดวงมันจะดีแล้วดวงมันจะดีตรงไหนฮะคือมูลค่าที่มันลดลงถ้าเราไปดูกราฟของ ตัว XEC ก็ดีตัว Bitcoin Cash ก็ดีเนี่ยกราฟมันจะอยู่ราคาตรงนี้นะ ไอ้ดาวพฤหัสเนี่ยต้องเสาเนี่ยมันจะได้เกณฑ์หนึ่งเรียกว่าเกณฑ์ที่ ทรัพย์สินที่เสียไปจะได้คืนคงจะได้คืนมาหมายความว่ามูลค่าที่มัน เคยอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะแล้วมันตกกลับลงมามันจะกลับไปที่เดิม มันจะกลับไปที่เดิมนะแล้วมันเหนือกว่าด้วยเพราะว่าเสาเล็งราหูราหูเล็งเสานะสำหรับไอตัว Bitcoin Cash กับ XEC นะนี่ก็ถือว่าเป็นผลดีระยะยาวเพราะว่าพระเสาร์จะอยู่ในราศีกุมเล็งราหูตรงเนี้ยจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปี 2569 ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีอยู่พอสมควรราคาก็น่าจับก็ไม่รู้นะว่าจับต้องได้หรือเปล่าคุณก็ต้องไปวัดกราฟเอาเองนะแต่มันยังอยู่ในโซนสีแดงก็คือโซนต่ำสุดของราคาที่เคยเป็นมานะฮะ นี่ราคาสูงสุดที่เขาเคยขึ้นไปนะเหรียญละเกือบแสนเลยนะนี่เหรียญละเกือบแสน การขึ้นครั้งก่อนเนี่ยในปี 2021 เนี่ยขึ้นไปประมาณเหรียญละ 40,000 นะอันนี้ก็ตัว Bitcoin Cash นะฮะว่ากันไปนะในทางเทคโนโลยีคุณต้องไปศึกษาดูเอาแต่ในทางโหราศาสตร์ก็ได้เกณฑ์ตามนี้เลยฮะเสาเล็งราหูนะเสาเล็งราหูราหูก็จะไปตีโกนกับเสาแต่ไปโดนพฤหัสซึ่งเป็นปัญหาทางกฎหมายด้วยก็ไม่แน่นะอาจจะเกิดปัญหาทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องอะไรกันบางอย่างหรือ มีปัญหาทางกฎระเบียบทางกฎหมายอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า มูลค่าที่เคยลงไปก็จะคืนคงกลับมาดังเดิมนะก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับดวงชะตา Bitcoin Cash นะฮะ แล้วก็ Luna C Luna C ก็ต้องดูว่าตัว Rexyz จะหาวิธีที่จะเผา Luna C เนี่ยให้ถึง 1 เซนได้หรือไม่จริงๆเนี่ยเป้าหมายนะถ้าเป็นกราฟของ D-Lex เนี่ยจะอยู่ที่80 สตางค์ถึง 1 บาทนะ1 บาทกับอีก 1 สตางค์นะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดี